เลยครับพ่อเขาชวนลูกเขามากินน้ำ นะพี่เมื่อพี่แม่เขาชวนจารึกมา
โอ้โหระทึก
แล้วเขาก็เรียกนะครับติดรถเครื่องแล้วเขาก็เรียก นะครับจารึกก็ตาม
ไปเอาโซ่พาดคอไป
ตามกระย่องกระแย่งมานะครับ
ใครอย่าเล็ก
โซ่โซ่อะไรกันเลย
แค่มาใครมาวะ
โซ่
ไปไป
ระแวงไง
แล้ว
เฮ้ยไปไหน ไปไปเดินหน้าไป
โซ่ไม่ไปอะดิ
ไป
ก็ไม่ไปนะ
ให้จับโซ่ไปก่อนสิ
มา มาต้นไหนอ่ะ
อืม
ดูความดี
รับคำสั่งแต่ ไม่ไม่ได้รีบไง
เขาดึงโซ่ของเขาเองอ่ะอ่ะดู
ตัวนี้เรามัดต่อได้ไหม
สุดยอด ยอดอ่ะ
โอ้โห ตาข้าวเลย ตาเก็บไป
ตาย
อีกหน่อยนึง
เอาละพอ
หมดแล้ว
อ๋อ
ไป ไปเดินหน้าไป
บอกโซ่โซ่ค่ะเนาะหยุดเคาะงวงนี่กะ
ดูตูดกลมมั้งเลย
หยุดเคาะงวงเขาบอกโซ่โซ่หยุดเคาะงวงปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็ว่าปึ้งอะไร ปึ้งเก็บโซ่
ก็บอกชัยพลดึงโซ่อย่างเงี้ย
โอ้โหเหงื่อแตกเลยใช่พลนะ
อืม
ดึงอะ
พ่วงตัวไหนพี่เมียด
เหงื่อออกนี่อ่ะใช้พลนะ ดึงโซ่อะ ไอ้ถามว่าพ่อมันอย่างเดียวเลย
พ่วงตัวนี้นะ
ไหน
พ่วงต้นนี้
ตัวโน้นอ่ะ
นี่
ฝั่งนี้
ต้นนี้นี่ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่กว่ากันไหม
ฝั่งเหมือนอ่ะ โซ่เส้นใหม่ที่ซื้อ นั่นไง มากินยาตรงนี้ต่ออีกแล้ว
เอาไปไป
เบาหน่อยลดน้ำหนัก
ยังไง
นี่ก็รอยล่ามเลยทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย รอยกินกก
กอยเจอกอย
น้ำ
อันนี้เขาบอกให้บน ให้บนให้เอาน้ำสาดทางบน ทำก็ทำ
น้องเห็นเห็น
ก็ทำนะแต่ช้า
นี่ซื้อกินนะสะดุดตรงนี้ ขาโคตรเลยเลยเลยเนี่ย
ใส่ทาบูทยังจะสะดุดอีก
อ่ะหลังยังไงไม่มีแรงดึงนะโซ่อะ
เอามัดก่อน
ผมเห็นมันดึงมาปื้ดเดียวก็มาแล้ว
มัดนี่ก่อน
ทำท่าขึ้นมาเลย
<laughs> เออ
ทำ
อ๋อมัดนี่ก่อนดิ
เหยาะแยะ ที่ช้างไม่ไหวแล้วว่า
บอลก็บอล
อย่างนี้ต้องจัดสักดอกมันลึก
ลีลาไม่ร้อน
ถ้าร้อนนะปูดปูด
จะรู้จะไอ้
อืมใช่
แล้วไง
เหนื่อย
จริงๆแล้วจะลึกเป็นลูกช้างป่าใช่ไหมฮะ
แต่มันดีอย่างเวลาขี่แห่หน้าแขกแห่อะไรเนี่ยมันเรื่องร้อน
ละเมียดไม่สนหรอก
ละเมียดฟังดิ
ทน
เป็นลูกช้างป่า
ทั้งป่า
เป็นลูกช้างป่านะคะจะลึกจริงๆแล้ว ในป่าห้วยขาแข้ง
ตอนนี้ก็อยู่ในป่า
สวนป่าค่ะ
ส่วนป่า
แล้วมันจะไปกินเนี่ยดูกินอีกละมะม่วงมากินหญ้าอีกแล้ว
อิ่มมะม่วง
เรื่องกินคอย
มันกินแหลก
แล้วก็กินหญ้าต่อ
มันกินแหลก มันกินทุกอย่างจริง
ยอดตำลึงก็กิน
นี่มันหญ้าเขาเลยนะเธอเนี่ย
ใช่
ขึ้น
เป็นในกินเก่ง
แบตหมดแล
แล้วก็ขึ้นเป็นแถ้วเป็นทิว
ว
อืม
เลยอ่ะ
แล้วก็ลาบ
ก็เด็ดกินทีละต้นละ
เออ
เขารู้
ต้นนะ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะเพราะตอนนี้แบตหมดแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพไปฝากนะคะ
นั่นอ่ะเวลาลาบเขาก็รู้
เดี๋ยวก่อนไปต่อกัน
ฉันลืมชัดเบ็ด
มัวแต่ดู ติ๊กต็อก อะไรเธอ
อย่างนี้มันก็ ดูดูที่ไหนแล้วคุณละเมียดดูเมื่อเช้านี่มันจะพาแม่แก่ไปดู
ช้า
ซื้อของ นั่นต้นไร่ใช่ไหมคะ ข้างหน้าลูก
ยูคาเล็ก หวาย
ใส่จะกินเบียร์เยอะไปหน่อย เบียร์ เบียร์พุงคุย
เวลาขี่เข้างานไม่อายใครเวลาคนเยอะๆเนี่ย
อันนี้ใครบอก
เราให้สวัสดีเราทำ
เออทำอ่ะทำอ่ะ
ไม่เออไม่เขินไง
นะ
อ๋อ
เฮ้ย ประตูกระถินกินหมดเลยแต่ค่าต้นไม้ ไม่เหลือหรอ
เมื่อวานหลานในตัวดำดำ
ครับก็มาตีปอกนะครับเสร็จน้ำหลักเสร็จก็ตีปอกครับ
ไป จักจัน
นะ
เพื่อการเคลื่อนตัวที่ช้า นะครับแต่เขาก็ยังเคลื่อนตัวได้นะครับผม
อ๋อ
ให้เคลื่อนตัวช้าครับ
ดังเลยนั่นน่ะ
ชั่วโมงเดียว แค่ชั่วโมงเดียว
เขามีภาพภาพนะ
ป้องกัน
อ้อย
ทุกอย่างครับ
ย่าดีจังเลยเนี่ย
วันนั้นจะไปกำแพง
อันจะไปกำแพง
คนก็ชอบ
แห่กฐินเสร็จแล้วจะไปกำแพง
พี่ดังเดี๋ยวลุกขึ้นมารองเท้าตบเหลือบสองตัวนี้ด้วยพี่
สวย
ไหน
กลางตัวเลย
สวย
ทางฝั่งนี้
ไม่สนุก
เออใช่ใช่
นั่นแหละ
นะ
อันนั้นอันนั้นชั่วโมงเดียวห้าล้านวิวในเฟซ
ที่ถึงอ้อยแล้วนะ เอ็งยังไม่ยังไม่ออกจากวง
นี่ผมยืนที่สูงนะครับไม่ได้ยืนที่ต่ำ
เขาก็แซวเลยนะให้ติดไฟแดงนานๆหน่อย
ตรงนี้ดิ
เนี่ยพี่เนี่ย
ที่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คนขนาดอะดึงใส่รถดึงไว้ดึงไว้
อีกตัว โอ้โห แน่นอนนะพี่ตายทีสองตัวเลยอะ
อะไรเหลือบ
เหลือบ
เอาว่าคนคนเลี้ยงวัวทำอะไรหลับรู้ไหมทางรักอ้อยเขากินน่ะรู้ไหมว่าอ้อยเขาเสียหายเราก็ถามเจ้าของคนขับรถก่อนกินได้ไหม เมียคนขับบอกได้กินเลยพี่กินเลยพอดีติดไฟแดงเหมือนกันไง
บางคนเขาปัญญาอ่อนเหมือนเหมือนเหมือนที่เราที่ไปแห่นาคน่ะ
ใช่
อืม
ช้างไม่ร้อนเท้าเหรอ
อืม
แล้วมึงตัดรองเท้าไอ้ช้างดิ
ทีนี้อันนี้ต้องเลือกที่ไม่ลงรูปที่แบบว่าแห่นาคเนี่ยเพราะว่าเขาจะดราม่าแบบว่าช้าง
มันมีไหม
โอ้โหยากทุก
ไม่ร้อนคนเยอะๆไม่หนักเหรอมันเหมือนแบบว่า
อันนี้มันเป็นที่
สงสารช้างเนี่ยวันนั้นแค่ถามแค่ว่าใส่ปลอกเขาก็บอกว่าสงสารช้างจังเลยทำไมจะต้องใส่ปลอกไม่ใส่ได้ไหม
เหมือนทำไมต้องถือ
มาตะขอ บอกมึงลองมึงลองมาขี่มึงใจ
ไม่เข้าใจประเภทของของนี้
แล้วควายเรายังต้องถือกระบองอะไหม
หนูฝากหนูฝากถ่ายรูปให้หน่อย
นะครับ ตามนั้นครับ
แบตหมดไปแล้ว
ถ่ายรูปหน่อย
ฝากถ่ายรูปให้หน่อยแล้วก็ส่งเข้าไลน์
ห่วงแล้วครับตอนนี้ภาพมันมีลิขสิทธิ์แล้วครับมันต้องออกจากกล้อง
นี่ก็สี่สิบภาพละสามร้อย
โอเคนี่ครับแอดมินบอกว่าฝากถ่ายรูป
แล้วก็
ดูดู
เดี๋ยวหนูคิดภาพเลย
หน้าตาก็ดีหน้าเลือดชักเริ่ม
ถ้าไลฟ์สดละไลฟ์ละห้าร้อยไอ้นี้
นั่น
ดูเนี่ยมันดูสวย
นะคะ
ก็นะครับตามนั้นนะครับแอดมินคิดเงินผมแล้วครับใครใครจะช่วยจ่ายก็ติดต่อแอดมินจารึกเลยนะครับ
ลูกสาวจารึกคิดเงินแล้ว
เมื่อวานมากินมะม่วงไปแล้วนะคะ
เออ เออเมื่อวานชัยพลมากินมะม่วงเข้าไปแล้วครับกระแป่งนึง ไม่รู้จะโดนคิดเท่าไหร่ครับ
ในช่วง กลางเดือนปลายเดือนเนี่ยนะคนงานขี่ ไม่ไหวแล้วโอ้หมดแล้วขาเนี่ย ตึงเป๊ะลงมาถ้าจะนั่งไม่ได้
ก็กินมะม่วงเอามะม่วงกินแล้วเขากินแล้วครับกินไม่หมดหรอกก็เดี๋ยวเก็บไว้เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่นะครับในป่านี่แหละ
นั่ง
เดี๋ยวเขาก็เก็บไว้กินมื้อต่อไปครับ
ขนาดขี่ม้าเนี่ย
ตอนนี้เขาออกมาล่ามถึงน้ำนะครับตรงนี้น้ำครับ ที่เขายืนสาดน้ำขึ้นหลังตัวเองตะกี้นี่ แล้วก็ถึงบกครับเนี่ย ถึงน้ำถึงบกถึงร่มครับ นะฮะ เขาก็อยู่สบายๆแล้วครับ
ที่ที่โทรไว้หาที่
ทีนี้ก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วครับ
ไปนาไปนา
นะไปนำทีมโดยพี่หลังแล้วก็เผื่อเลยไปบ้านไวพจน์เนาะ
ไปไปไป
เผื่อไปคุย
อืม
หรือไม่คุย แต่ต้องคุยครับต้องคุยกัน
คุยที่นี่ก็ได้
คุยคุย
คุยกันจะได้รู้เรื่องครับครับเอากระบะมาคันวานแล้วพี่กระบะใช้พลแล้วครับ
โอ้ยเขามาเลย แล้วนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้อีกมะม่วงยังไม่หมด
โอ้พรุ่งนี้พักก่อนก็ได้ครับเพราะยังไม่หมดเลยอะ
ยังอยู่เยอะ
แต่เอามาได้ใส่กระสอบปุ๋ยมาซุกไว้ให้มันหวาน
เพราะว่านี่มันเอามาไม่ได้ไม่ได้เอารถใหญ่มา
เอามาซุกไว้ให้มันหวานได้ ให้มันสุก
แล้วมันกินมันไม่ใช่อย่างทางตัวอื่นกินจ้ามันไม่กินระเบียบเรียบร้อยมันไม่ มั่วซั่ว
อืม
เขามีระเบียบ
ค่อยๆกินแต่ถ้าหลายตัวไม่ได้นะ คว้าคว้าทำไมแย่งมับเลยตีเขาเลย
แย่งกันเออนั้นก็ที่ที่ไปทุ่งเนินแจมนั่นน่ะขวาจากป่ากบ โอ้
อ่าเดี๋ยวไปขี่ไงท้องชนต่อตรงนี้อีก
ย เออลงมา
อ่า ไม่รอแล้วครับ
มามามาขี่ขี่ขี่
<laughs>
ซ้อนนี่ซ้อนนี่
เออเออ
ไม่ต้องซ้อนละคืนนี้ก็ลำบากดูตัวถอยลึกแล้ว
มาเอา
<laughs> เออ
ไปเลยคอยคนเดียว
ตอนที่แม่สอนไปเข่าแม่ไม่ดี
เออ
นะครับก็ ขออนุญาตปิดคลิปนะครับจารึก
ความรักลูกรักเมีย
ก็แล้วก็ ค่อยเจอกันใหม่ครับ
ก็แล้วไง
แล้วแล้วดูที่มีตำยาตำแยแมวเปล่า
เอ๊ะ
ให้ทอง
เจอกันใหม่นะครับผม
ตำแยแมว
สวัสดีครับ กับจารึกช้างใหญ่เมืองอุทัยครับ
ต้องขอตะทวน
พวกเราก็เดินทางกลับออกจาก สวนป่าครับ นะฮะกที่รามจารึกเนี่ยครับมันเป็นแบบเนี้ย
ยังรับแค่งานนอกอย่างเดียว
เนี่ย แบบเนี้ยครับ
ประเทศ
เนี่ย นะครับพวกเราก็เดินทางออกครับ เพื่อเดินทางกลับแล้วกะว่าจะไปหา พี่มาศครับควาน
เปล่า คิดเปล่า
ไวยพจน์กับลูกกบนะครับ
ได้
แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ถึงไวยพจน์กับลูกกบไหมนะครับ
นิ้วนิ้ว
ครับผมขออนุญาตปิดคลิปนะครับเนาะ
ผมจะเตะขับขา
สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ